Boeing F-47 หนึ่งในตำนานเครื่องบินขับไล่ที่สร้างชื่อให้กับประวัติศาสตร์การบินทางทหาร เครื่องบินลำนี้เป็นการพัฒนาโดยบริษัท Boeing ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเดิมทีรู้จักกันในชื่อว่า Republic F-47 Thunderbolt แต่เมื่อ Boeing เข้ามาพัฒนาและปรับปรุงด้านเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงยิ่งกว่าเดิม F-47 ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่แบบลูกสูบที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น ด้วยเครื่องยนต์ Pratt & Whitney R2800 ที่ให้แรงม้ามากกว่า 2,000 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้กว่า 690 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินที่ยาวนานกว่า 1,600 กิโลเมตร จุดเด่นของ Boeing F-47 คือความทนทานโครงสร้างแข็งแรงสามารถรับความเสียหายจากการต่อสู้ และยังคงกลับมาฐานได้อย่างปลอดภัยทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่นักบินไว้วางใจอย่างมากในสมรภูมิ F-47 ยังเป็นเครื่องบินที่มีระบบอาวุธที่หลากหลาย ทั้งปืนกลขนาด 0.50 จำนวน 8 กระบอก และสามารถติดตั้งระเบิดหรือจรวดได้เพิ่มเติม เหมาะทั้งในการโจมตีภาคพื้นดินและการสกัดกั้นทางอากาศ ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 F-47 ถูกใช้โดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในการคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดในยุโรป และปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดินในหลายแนวรบ นักบินหลายคนให้คำจำกัดความว่า F-47 คือ เครื่องบินที่แข็งแกร่งเหมือนรถถังแต่บินได้ หลังสงคราม F-47 ยังถูกใช้งานต่อโดยหลายประเทศทั่วโลก เช่นฝรั่งเศส บราซิล และแม้แต่ประเทศไทยเองซึ่งเคยใช้ในช่วงหลังสงครามเพื่อเสริมกำลังทางอากาศ โบอิงได้ทำการปรับปรุงบางระบบให้ทันสมัยขึ้น เพิ่มความเสถียรของการบินและอุปกรณ์ควบคุม ทำให้ F-47 กลายเป็นเครื่องบินที่ยังคงถูกจดจำในประวัติศาสตร์การบินจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน F-47 หลายลำยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์การบินทั่วโลก เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงยุคทองของเครื่องบินขับไล่แบบคลาสสิก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบเครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่ยังคงใช้หลักการออกแบบของมันในการพัฒนาเครื่องบินยุคปัจจุบัน สำหรับผู้ที่รักในเทคโนโลยีการบิน F-47 คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งความกล้าหาญและนวัตกรรมของมนุษย์ที่ผลักดันขีดจำกัดแห่งท้องฟ้าให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น เครื่องบินที่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักร แต่คือมรดกแห่งความภาคภูมิใจของวงการการบินโลก